เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ ทำงานเนี่ยเก่งมากนะครับ แต่ว่าคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ จนมีเพื่อนของเรานะบางท่านส่งไลน์มา ส่วนตัวนะครับมาสอบถามว่า เอ๊ะพี่ เราจะแก้ปัญหาในเรื่องนี้อย่างไร ผมได้รับมอบหน้าที่ ให้ทำข้อมูลให้กับเจ้านายของเราหรือว่าลูกพี่ของเราเนี่ย ไปนำเสนอต่อผู้บริหารในระดับประเทศว่างั้นนะครับ ก็ ขอแสดงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้นะซึ่งเป็นคุณสมบัติ ที่จะต้องมีนะสำหรับปลัดอำเภอในในแนวความคิดผมหรือว่าในความคิดส่วนตัวก็คือ คุณสมบัติด้านการสื่อสารนะ ไอสิ่งที่เราจะนำเสนอต่อคนฟังเนี่ย ปกติถ้าเราได้รับการ เขาเรียกว่าแจ้งล่วงหน้าเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะเราเตรียมเรื่องที่จะพูดหรือว่าคำที่จะพูดเนี่ยไปล่วงหน้าได้ หรือว่าแม้แต่เป็นการพูดโดยกระทันหันเนี่ยถูกเชิญให้ไปพูดโดยกระทันหันเนี่ยเราอาจจะต้องมีคลังข้อมูลส่วนตัว แต่ไอ้ที่ว่าที่เพื่อนๆเราถามมาว่าเอ๊ะถ้าเราจะต้องทำข้อมูลให้ลูกพี่เราพูดเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรนะ ก็ผม วิธีการก็ขอแนะนำว่านำวิชาการนิเทศศาสตร์นะครับในเรื่องของงานประชาสัมพันธ์เนี่ยมาปรับใช้นะเรื่องของนิเทศศาสตร์ที่จะต้องมาปรับใช้หรือว่านำมาปรับใช้ได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ หลักการนิเทศศาสตร์เขาบอกว่ามีอยู่สี่ตัวนะครับ เอส เอ็ม ซี อาร์ S ก็คือ sender ผู้ส่งสารเนี่ยคือใครหากเป็นเรานะไม่มีปัญหาแต่หากเป็นลูกพี่เราล่ะ เราจะสื่อสารยังไงเราก็ไปสังเกตพฤติกรรมการสื่อสารของลูกพี่เราว่าลูกพี่เราเนี่ยชอบสไตล์ไหนนะ ชอบสไตล์มาเต็มที่เต็มที่นั่นคือทุกตัวอักษรนี่อ่านตามเราหมดก็ว่ากันไปนะ บางท่านนี่เอาแต่ topic นะครับหรือว่า keyword สำคัญขึ้นมาเนี่ยลูกพี่เราเจ๋งเนี่ยสามารถบรรยายได้เป็นน้ำ ไหลไปตามน้ำเลยนะเก่งจัด หรือว่า ลูกพี่เราพูดน้อยแล้วปล่อยคลิปหรือเปล่านะเราก็ต้องเตรียมข้อมูลให้กับ ท่านนะ สิ่งที่สอง เอส เอ็ม ก็คือ message แล้วสารที่จะส่งล่ะ มันมีอะไรบ้างนะครับ สารที่จะส่งเนี่ยมันเกิดมาจาก ผู้รับนะครับ เอส เอ็ม ซี อาร์ ก็คือตัวสุดท้ายเลยนะ receiver นะครับ ผู้รับสารเนี่ยคือใครหากเป็นเด็กเนี่ย ก็จะต้องประดิษฐ์คำที่เป็นเด็กไม่วิชาการใช่ไหมครับ หากเป็นการพูดในที่ประชุมนะครับ คำที่พูดต้องเป็นคำพูดอะไรฮะเป็นคำพูดเชิงองค์กรนะครับ การพูดเชิงองค์กร ภาพรวมขององค์กรมีที่มาที่ไปอย่างไรจะดำเนินการในภาพรวมอย่างไรพูดให้เห็นภาพว่างั้นนะครับ เอส เอ็ม ซี ก็คือ Channel นะฮะช่องทางที่เราจะสื่อสารไปยังตัวสุดท้ายหรือว่า Receiver เนี่ย ช่องทางหากเป็นที่ประชุมนะที่ประชุมก็หนีไม่พ้น PowerPoint หนีไม่พ้นภาพ หนีไม่พ้นเอกสารประกอบการประชุมหรือว่าหนีไม่พ้น หากจะให้เห็นเลยคือเปิดคลิปให้ดูเลยตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้ายโดยภาพรวมเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้น ผู้ฟังเนี่ย มันก็จะเป็นตัวกำหนด Channel ช่องทางการสื่อสาร บางท่านนะจะต้องสื่อสาร ช่องทาง TikTok YouTube หรืออะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องมาเรียนรู้เรื่องของการตัดคลิปบ้างการถ่ายภาพบ้างการพูดบ้างนะครับแล้วก็ message ไปถึง sender เนี่ยจะต้องปรับตัวตามผู้ฟังนะครับก็เป็นคำแนะนำ ที่เพื่อนๆนะสามารถนำไป ปรับใช้ได้นะหาก ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ทำข้อมูลให้กับลูกพี่เพื่อที่จะนำเสนอ เชิงองค์กรนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะ สำหรับวันนี้ผมโทนี่ปลัดรูปพิเศษสวัสดีครับ